เอาทีนี้มาแลกกันเรื่องการออมมาที่เราแลกกันทันรองแต่เดียวนี้พี่เบาเกลียงนะคะออมเงินกับกอชคุณผู้ชมคะไม่ได้มีดีแค่บำนาญเท่านั้นค่ะแต่เมื่อที่บอกค่ะว่าสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้แบบเต็มจำนวนกันค่ะ
ครับ
โดยนางเศร้าทองพรปิติโชคประเสริฐค่ะเป็นนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการของสำนักงานกกตสุราษฎร์ธานีบอกว่าตัวเองเนี่ยได้สมัครกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่รัฐเนี่ยมาเกื้อหนุนและการส่งเสริมหลักประกันทางรายได้หลังเกษียณการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชก็นับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะที่จะส่งเสริมการวางแผนทางการเงินของคนทำอาชีพอิสระในระยะยาวโดยสิ่งที่เขาสนใจคืออะไรรู้ไหมนั่นคือการยื่นข้อลดหย่อนภาษีค่ะเพราะว่ากอชสามารถจะลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงดเก้าสิบหรือว่าพงดเก้าสิบเอ็ดได้กันค่ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
การส่งกชยุ่งยากไหมครับ
ไม่ ไม่เลยส่งที่กรุงไทยก็ได้ เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นก็ส่งที่กรุงไทยนี่แหละ สาขาไหนก็ได้ หนึ่งคือได้มีเงินเก็บเวลายามแก่ แต่แต่แต่ตัวเองเนี่ยจะไม่รู้หรอกว่า พอครบหกสิบหรือเท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยจะได้เงินสมทบมาเท่าไหร่จะจะไม่ค่อยได้สนใจตรงนั้น แต่ก็คือได้ลดหย่อน
ภาษี
เหมือนกับเราก็ ใช้จ่ายเราก็ใช้จ่ายมากกว่าอยู่แล้วไง ก็เลยเออ ถือว่าเราเก็บไปเก็บไป แต่ว่าทางเนี้ยเขาก็สามารถที่จะคืนได้ระหว่างแล้วคือปิดได้อะ เขาก็ให้เงินเราหมด ที่เราส่งมานะ ถ้าเราจะปิดสมมุติเราไม่อยากทำแล้ว เราเบื่อแล้วเราไม่ทำเขาก็ปิดเขาก็ให้เงินเราหมด
นะครับนางเศร้าทองพรเนเกกาบอปัจจุบันในกอชมีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันนี่ไหมเข้าไปหายสะสมหายกับนงอมและสถานการณ์นุ่นได้นะนี่แกทำมาหลายปีแล้วนะครับนะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ยุ่งยากเลย
ค่ะ
ถ้ามากกตเป็นองค์กรอิสระนะไม่มีบำนาญไม่ได้บำนาญนะครับเพราะนี้ก็เข้ากองทุนได้นะ
อืม ค่ะ อืมมีวัยรุ่นได้ก็ทำได้นะ
ทำได้เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเคยทำตั้งแต่อายุน้อยๆนะก็คือยิ่งสะสมมากก็ยิ่งได้มากยิ่งเก็บเยอะนะครับรัฐก็ช่วยอบสมทบให้เยอะนะครับ
อ่า มีเงินเก็บเยอะ อืม ค่ะ